สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลา ห้าโมงเย็นสี่สิบนาทีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ผมก็มาจะอัปเดตแนวโน้มทองคำให้แล้วกันนะครับ ว่าในช่วงวันนี้นะครับ จนถึงในวันพฤหัสและศุกร์เนี่ยนะครับ แนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ จะได้มีการวางแผนซื้อขายทองคำเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาคุยกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็ตอนนี้นะท่านคงทราบแล้วนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ ตอนนี้ทองคำเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทองคำครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวอยู่นะครับ ออกมาทรงนี้นะครับในช่วง สองสาม วันนี้นะ พุธถึงศุกร์นะครับ แนวโน้มทองคำเนี่ยมันจะวิ่ง sideway ในกรอบนะครับ ซึ่งมันสามารถเคลื่อนไหว sideway ในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ เอ๊ะ ทำไมอาทิตย์นี้นะครับ กรอบทองคำมาถึงกว้างจังนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ เดี๋ยวมันจะมีคำตอบนะครับ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้นะครับ ก็คือว่า เมื่อตอนนี้เนี่ยทองคำมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้อีกครั้งหนึ่งครับ มันจะต้อง rebound นะครับ ทะลุด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ทองคำเนี่ยถึงจะกลับตัวมาเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ่อฉะนั้นแล้วครับตอนนี้นะ ท่านใดนะครับที่มีออเดอร์ฝั่งเปิดซื้อ buy นะครับ สูงกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ อันเนี้ยท่านต้องเตรียมรับมือแล้วก็วางแผนในพอร์ตของท่านได้แล้วนะครับ เพราะว่าแนวโน้มทองคำเนี่ยถ้ายัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยตอนนี้มันทำงานอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเสียสมดุลอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทำให้จุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับ มันย้ายตำแหน่งแล้วนะครับ มารออยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ เห็นยังว่าทำไมผมถึงให้กรอบราคา หนึ่งพันเเจ็ดร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถ rebound นะครับทะลุผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้ ทองคำมันก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดทองคำมันปรับตัวลงต่อเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญลงไปได้ในช่วง สองสาม วันนี้ ทองคำมันจะกลายเป็นขาลงระยะยาว แล้วก็กลายเป็นขาลงระยะกลางบวกยาวพร้อมๆกัน สองแรงแข่งขันในการปรับตัวลงนะครับ ฉะนั้นแล้วด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ ในช่วง สองสาม วันนี้ครับ จับตามองดูให้ดีๆนะครับ คำถามทองคำมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้บ้างไหมนะครับ ตอบเลยครับ ทองคำยังมีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งกรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ กรอบที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะครับ เพื่อที่มันจะทดสอบเอ่อด่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญว่าจะสามารถกลับตัวเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่อย่างไรนะครับ แต่เอาอย่างนี้ เอาง่ายๆก่อนนะครับ เอาง่ายๆก่อนว่า ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันยัง rebound ไม่ผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ย แนวโน้มทองคำเนี่ยนะครับ มีโอกาสลงต่อมากกว่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมันสามารถ rebound ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปได้ นั่นแสดงว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยเป็นจุดสตาร์ทของขาขึ้นระยะกลางนะครับ ถ้าเกิดมันผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ โอเคแหละ ก็เริ่มใจชื้นแล้วว่าแนวโน้มทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยไปทดสอบด่านที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถ rebound นะครับผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ ยังไงให้นักลงทุนครับมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับ โอเค คำถามต่อมาทองคำมีโอกาสลงต่อได้อีกไหมแล้วจะลงต่อได้อีกเท่าไหร่นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วนะว่าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะมองว่าทองคำครับลงต่อได้อีกเยอะๆเลยนะครับซึ่งมีโอกาสจะลงได้ถึงกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะลงไปถึงระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับด่านสำคัญจริงๆเนี่ยว่าทองคำจะหลุดไม่หลุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ด่านราคา หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับจำที่ผมเคยบอกเมื่อหลายคลิปก่อนนะไหมว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันจะสับขาหลอกเนี่ยมันจะลาก ให้ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเพราะด่านตรงนี้นี่แหละนะครับจะเป็นจุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ติดดอยหรือว่าเปิดซื้อบายทิ้งไว้เนี่ยจะ stop loss ตรงที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลากลงเนี่ยเพื่อไปหลอกกิน stop loss ของนักลงทุนที่ด่าน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ โอเค แต่สมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำ มันสามารถ rebound เนี่ยทะลุด่าน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับชาวเหวเองก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลากขึ้นต่อนะครับไปถึงระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยได้ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับและถ้าเกิดมันผ่านด่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้แน่นอนครับทองคำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าสับขาหลอกแล้วกลายเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้แหละชาวเหวเนี่ยจะลำบากแล้วนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมสรุปให้สั้นๆแบบนี้เลยนะว่า ใครอยากรอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับก็รอทองคำครับทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับค่อยเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยมองอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับสามารถทำกำไรแล้วก็ปิดกำไรตรงจุดนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุด่าน หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ได้ด้วยนะครับอันเนี้ยเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งเลยนะครับเป้าหมายกำไรครับมีโอกาสจะไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนใครรอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับก็คือ ด่านที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยนะครับสองด่านนี้เป็นด่านที่สำคัญนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ลงมาได้ก็เปิดขาย sell ลงมานะครับแล้วก็มารอทำกำไรนะสัก หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ก่อนนะครับปิดกำไรก่อนแล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้ด้วยนะครับคราวนี้แหละเปิดขาย sell แบบเต็มเต็มไม้เต็มเหนียวเลยนะครับหรือจะหมดหน้าตักเลยก็ได้นะครับถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ลงมาได้เนี่ยนะครับแน่นอนแล้วว่ามีโอกาสจะลงไปทดสอบด่าน หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับแล้วจะปิดทำกำไรตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ค่อยเปิดขาย sell อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปรอปิดทำกำไรที่ประมาณสัก หนึ่งเจ็ดสามห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับที่เป็นแผนการซื้อขายทองคำในช่วง สองสาม วันนี้นะครับ มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับผมสรุปให้สั้นๆแบบนี้นะว่าตอนนี้นะทองคำแท่งออนไลน์นะครับ เก้าจุดห้า นะยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็ปรับตัวลงมาถึงกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ฉะนั้นแล้วครับทองคำเนี่ยจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะต้อง rebound ผ่านด่าน สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปให้ได้เท่านั้นนะครับ ทองคำถึงจะกลายเป็นขาขึ้นในครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าตอนนี้ทองคำแท่ง เก้าจุดห้า ซื้อได้ไหม ตอบครับ ซื้อได้เลยนะครับ อยากซื้อซื้อเลยครับตอนนี้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าราคาทองคำครับ ย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทลงไปได้นะครับ ต้องยอม stop loss หรือว่าตัดขาดทุนนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นครับ เป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับ พูดสั้นๆเลยครับว่า ถ้าเกิดทองคำนะครับ หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทได้ในช่วง สองสาม วันนี้นะครับ งานเข้าชาวดอยแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทลงไปได้ครับ แรงเทขาย sell ระลอกสองครับ จะทำงานนะครับ เป้าหมายกำไรขาลงเนี่ย มีโอกาสลงถึงราคา สองหมื่นเก้าพันสองร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองเลยนะครับ ส่วนใครอยากซื้อนะครับ ก็รอให้ทองคำนะครับ มัน rebound ทะลุ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ก่อน ค่อยเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก็ได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปถึง สามหมื่น ถ้วนจนถึง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถทะลุด่าน สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยจะรออยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย จนถึง สามหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ก็สรุปจบเพียงแค่นี้นะครับ ตอนที่สรุปอยู่ตอนนี้นะ ทองคำก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะครับ ส่วน ทองแท่งก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับ ก็สรุปให้แบบนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือนักลงทุนครับ ฟังแล้วนำไปดูพอร์ตตัวเองว่าจะมีการปรับแผนกลยุทธ์ยังไงนะครับ จะซื้อตรงไหนขายตรงไหน จะตัดขาดทุนตรงไหนนะครับ ก็เอาคลิปนี้ครับไปใช้อัปเดตในการวางแผนในพอร์ตของท่านละกันนะครับ พบกันใหม่นะครับในวันจันทร์หน้านะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ารุนแรงนะครับ ผมอาจจะมาทำคลิปในวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับครับ สวัสดีครับ